สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งรูปในแอปพิมพ์ไทยบนภาพน่ารักน่ารักกันนะคะ กดเข้ามาที่แอปนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะที่เราจะแต่งนะคะ ในอัลบั้มของเราเลย อันนี้ปิ่มเลือกรูปกันแดดนาโนจ้าจ๋านะคะ ถ้าขนาดรูปมันไม่ได้ก็จะตัดครอบนะคะ ให้ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ กด A บวกเพื่อพิมพ์ข้อความ กันแดดนาโนจ้าจ๋า นะคะ พิมพ์เสร็จนะคะ เราไปเลือกฟอนต์นะคะ เลือกฟอนต์ ฟอนต์จะเยอะแล้วก็น่ารักมากนะคะ ในแอปนี้นะคะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ อ่าได้รูปนี้นะคะ เราก็ปรับขนาดเลื่อนได้นะคะ แล้วก็ไปเลือกสีกดตรงที่ A ที่เป็นสีเหลืองนะคะ เลือกสีได้ ทีนี้ก็ไปกดเส้นขอบตัว A เหมือนกันนะคะ เลือกได้นะคะ อ่าเลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็กดเพิ่มข้อความอีกเหมือนกันนะคะ กดตัว A เหมือนกัน A บวกพิมพ์ข้อความเข้าไปเลยนะคะ เราจะใส่ข้อความอะไรมั่งสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ เลือกฟอนต์นะคะ อันนี้ปิ่มเอาง่ายๆ เอาเลือกฟอนต์ฟอนต์เหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆก็ค่อยไปเลือกดู เพราะว่ามันมีฟอนต์น่ารักน่ารักหลายฟอนต์อยู่นะคะ อ่าปรับขนาด อันนี้เอาง่ายๆแบบเวลารวดเร็วนะคะ จากนั้นเราไปกดเลือกสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์มีหลายแบบเพื่อนๆลองเลือกดูนะคะ ตัวนี้ปิ่มจะใส่แบบเป็นรูปตาน่ารักน่ารักนะคะ นี่เราเลื่อนแล้วก็ปรับขนาดได้นะคะ เลือกมาใส่หมด ได้เลยนะคะ กดสติกเกอร์เหมือนเดิมนะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปเลือกเล่นดูนะคะ เห็นไหม น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปแต่งกับสินค้าตัวอื่นของเราได้หมดเลยนะคะ อ่าแล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ให้เลือกเป็นคำพูดคำอะไรเยอะแยะนะคะ ลองลองเลือกเข้าไปดูนะคะ อันนี้ปิ่มเลือกหัวใจง่าย ๆนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็กดถูกแล้วก็บันทึกเลยนะคะ กดถูกมุมขวามือข้างบนคือการบันทึกนะคะ